ตัวละครที่เราเนี่ยได้รวบรวมมา เป็นตัวละครที่เกี่ยวกับเดือนนี้ เดือนนี้คือเดือนอะไรนะพี่โอ๊ต
เดือนนี้นะครับผมคือเดือนมิถุนายนครับผม
โอเคค่ะ
<laughs> ไอ้ เดือนมิถุนาพิเศษมากผมอ่าเราเล่นก็คือเดือนนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเดือน Pride Month เป็นเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ วันนี้เนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะว่าพูดถึงอะไรพวกนี้ เพราะว่าแบบว่าเป็นเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมทางด้านนี้ด้วย
เราก็จะมาพูดถึงตัวละครในโลกอนิเมะที่มีความหลากหลายทางเพศ
คลิปนี้ทั้งคลิปอาจจะมีการ spoil เนื้อหาสำคัญ หรืออาจจะไม่สำคัญ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อน คนแรกนี่ก็คือตัวละครที่ชื่อว่านางิสะคาโอรุครับผม ตัวละครตัวนี้มาจากอนิเมะเรื่องอีวานเกเลียน เป็นตัวละครที่โผล่มาอย่างลึกลับ รู้ตัวอีกทีก็คือเขามาเป็นสมาชิกของนักขับหุ่น และคราวนี้เนี่ยทุกคนก็แบบว่าค้นพบว่าเอ้ยคาโอรุเนี่ยมีความเชื่อมต่อกับหุ่นได้แบบว่าดีมากๆ เพราะว่าตัวหุ่นเนี่ยถูกสร้างขึ้นจากเทวทูต เทวทูตคือแบบว่าเหล่า monster เหล่าไคจูที่อยู่ในอีวานเกเลียน นั่นหมายความว่าคาโอรุเองเนี่ยก็เป็นเทวทูตเช่นกัน และเขาเนี่ยเข้าหาอิคาริชินจิในช่วงที่เขาเหงา <laughs> เปล่าเปลี่ยวหัวใจ เพราะว่าหัวใจของเขาเนี่ยแบบว่าถูกทำร้ายจิตใจโดยผู้หญิงสองคนมาแล้ว ก็เลยแบบว่ามีคาโอรุเข้ามาเติมเต็มจิตใจ ถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการเฉลยว่าคาโอรุเนี่ยทำไป เพราะว่าต้องการที่จะเข้าถึงฐานลับของเหล่าอีวา เพื่อที่จะแบบปลดปล่อยสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมากๆ พอชินจิรู้เนี่ยชินจิก็ต้องขับหุ่นไปขัดขวางคาโอรุก็พูดตรงๆเลยว่าความรู้สึกที่จะแบบว่าฉันชอบชินจิเนี่ยเป็นของจริงนะเออฉันอยากทำให้ชินจิเป็นคนเดียวที่มีความสุขก็เป็นหนึ่งในตัวละคร แอล จี บี ที อีกตัวหนึ่ง ซึ่งถามว่าตัวเนี้ยจะบอกว่าเป็นเพศอะไรได้ไหม เพราะว่าตัวเทวทูตเนี่ยไม่ได้กำหนดเพศ เขาจะออกมาในรูปลักษณ์ไหนก็ได้ และเขาแบบว่าจะชื่นชอบเพศใดก็ได้เช่นกันครับผม
ซานาเอะเอบาโตะนะคะ จากเรื่องความปรารถนาของเหล่าสวะเฮ้ยชื่อมันดูแบบ ชื่อแปลกใช่แต่จริงๆ เรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับโรแมนติกดราม่าเธอเนี่ยได้ตกหลุมรักน้องฮานาบิที่เป็นนางเอกของเรื่องตกหลุมรักเพื่อนสนิทของตัวเองนั่นเอง แต่เขาก็รู้อยู่แก่ใจนะคะว่าตัวนางเอกเนี่ยคบกับตัวของพระเอกอยู่ แต่นางเนี่ยซานาเอะเนี่ยเป็นคนเดียวนะที่มองนางเอกออกว่านางเอกอะไม่ได้ชอบพระเอกเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้นางเนี่ยก็เลยใช้จังหวะนั้นนะเข้าไปใกล้ชิดกับตัวนางเอกขึ้นทำให้เราเนี่ยรู้แล้วว่าเนี่ยตัวของซานาเอะชอบนางเอกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มองว่าเธอเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่คอยรับฟังปัญหาต่างๆ แต่ดันบังเอิญว่าเรื่องนี้นางเอกดันไม่บอกไงว่ากำลังคบกันแบบหลอกๆกับพระเอกอยู่ แต่ตัวซานาเอะความที่เราเป็นเพื่อนสนิทเราก็จะรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่สเปคของเพื่อนเราเลยอะไรประมาณนี้ นางก็เลยใช้จังหวะที่ตัวของนางเอกของเราเนี่ยมานอนด้วยที่บ้านบอกความในใจของนางไป เราแบบคิดเกินเลยเธอนะ ประมาณช่วงตีสองกว่าๆลืมตามาเห็นนางเอกสวยไงตีสองกว่าๆนะคะนางเอกก็ดันโอเคไปซะซะอย่างนั้นเลยนะคะเหมือนนางเอกก็เหมือนจะยอมรับความรู้สึกของตัวของซานาเอะนะคะ แล้วเขาเนี่ยซานาเอะเองก็ยอมใช้เกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวในด้านที่เขาเป็นเพื่อนของเขาเองเนี่ยดึงตัวนางเอกประมาณว่าเออถ้าเธอรู้สึกเหงาอ่ะเธอก็ไม่จำเป็นต้องคบกับคนนั้นต่อไปนะฉันสามารถดูแลเธอได้เหมือนกันทำให้สองคนนี้เขาก็อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาหนึ่งก็เหมือนคบกันเลยอ่ะทำให้ตัวละครนี้เป็นหนึ่งในตัวละครของ แอล จี บี ที แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องไปดูกันต่อเองนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง ก็ถ้าเขาพูดเขาว่านางเอกกับพระเอกกันเนาะ ตัวละครอย่างเพื่อนนางเอกอ่ะมันจะไปรอดไหม
ต่อด้วยตัวละครตัวต่อมาฮะ ตัวละครตัวนั้นก็คือยูมีฮะ แต่ไม่ใช่ยูมีที่เป็นยูมีฟิตนะ แต่ว่าเป็นยูมีที่เป็นทหารฝึกหัดรุ่นเดียวกันกับของเอเลน วันหนึ่งเนี่ยแกได้มาเข้าอยู่ในทหารฝึกหัดรุ่นที่หนึ่งร้อยสี่ ก็ดันไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบมีจิตใจดีมาก คนคนนั้นก็คือคริสตาในตอนนั้น พอแกได้มาเห็นคริสตาเนี่ยในชีวิตที่บัดซบของแกเนี่ยมันก็ดูแบบมีดอกกุหลาบโปรยตามทางอะไรอย่างเงี้ย ดูชีวิตสดใสขึ้น รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งใช่ว่ะ แล้วเขาก็ได้ใช้เวลาร่วมกันตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทกัน เป็นแบบเพื่อนรักอะไรเงี้ย ทุกคนก็อาจจะเคยมีเนาะแบบว่าเพื่อนที่ไปไหนด้วยกันตลอดสองคนนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลย ออกแนวเป็นเพื่อนสนิท แต่ว่าคิดไม่ซื่อ part หลังๆเนี่ยแกมีการแบบสารภาพรักด้วย สารภาพแบบว่าฉันอะรู้สึกดีๆกับเธออะไรประมาณนี้ แต่ว่าชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ได้ลงรอย สุดท้ายเนี่ยสองคนนี้ก็ต้องแยกจากกันด้วยเพราะว่ายูมีเนี่ยแกเป็นไททันกาม แกก็เลยต้องไปกับพวกไลเนอร์
อนิเมะเรื่องนี้นี่แบบว่าถ้าเกิดว่าพูดชื่อขึ้นมาไม่มีใครไม่รู้จักครับผมมันก็คือตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง เซเลอร์มูนครับผมเย้ ช่วยตบมือหน่อยกูเขิน ตัวละครที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยเป็นหนึ่งในอัศวินเป็นอัศวินดวงดาวก็คือเซเลอร์ยูเรนัสนั่นเองตัวละครนี้ชื่อว่าเทนโอฮารุกะเขาหรือเธอเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าสามารถเปลี่ยนเพศได้สามารถเปลี่ยนแบบว่าจากเพศหญิงเป็นเพศชายได้เราจะได้เห็นตัวละครนี้เป็นหนุ่มป๊อปในหมู่สาวๆในหมู่เซเลอร์ด้วยก็ใช่เวลาแปลงร่างเนี่ยเออก็จะมีการใส่ชุดเออเป็นแบบเซเลอร์เลยตัวละครนี้เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการเป็นเพศชายและเพศหญิงแล้วก็ได้รับการยืนยันจากแฟนสาวของเขาแล้วด้วยซึ่งแฟนสาวของเขาเนี่ยก็เป็นแบบหนึ่งในเซเลอร์เหมือนกันเป็นเซเลอร์เนปจูนแต่ว่าจะไม่ใช่การจากหญิงเนี่ยก็กลายเป็นผู้หญิงเลยเป็นออกสาวไปเลยไม่ใช่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่างผู้หญิงเนี่ยก็ยังดูมีความเป็น tomboy ดูมีความหล่อเท่
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวละครจากอนิเมะเก่าอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกัน
อ่า
เออ ก็คือเรื่องรักลวงป่วนใจอ่ะหรือภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกเรื่องนี้ว่านิเซโคยเป็นเพื่อนของนางเอกเขาชื่อว่าเซชิโร่ซูกุมิเซชิโร่ตอนแรกเนี่ยเราจะดูไม่ออกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่าน้องเขามาในชุดนักเรียนชายเซชิโร่เนี่ยก็มาอยู่ข้างๆตัวของนางเอกเป็น feel เหมือนบอดี้การ์ดให้กับตัวของนางเอก แล้วทีนี้เนี่ยตัวพระเอกเนี่ยก็แบบเฮ้ยไอคนนี้ต้องเป็นศัตรูหัวใจเราชัวร์เลย ปรากฏว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เหมือนน้องเนี่ยจะไปจมน้ำหรืออะไรสักอย่างแล้วพระเอกก็ไปช่วยไว้ แล้วความที่ชุดเปียกพระเอกเราก็เลยทำการจะเปลี่ยนชุดให้ทำให้เขาได้รู้ความเป็นจริงว่าเซชิโร่เป็นผู้หญิง
ดี
ตัวน้องเนี่ยก็ได้พูดกับตัวของพระเอกว่าน้องเองเนี่ยชอบนางเอกมาตั้งนานแล้วนะคะ ส่วนทำไมน้องถึงชื่อเซชิโร่ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยน้องถูกเก็บมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็คนที่เก็บน้องมาเลี้ยงเนี่ยก็แยกน้องไม่ออกเหมือนกันว่าน้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอารมณ์ประมาณเขาไม่ได้ไปเปิดดูเขาเห็นหน้าตาแบบเท่อะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายก็เลยตั้งว่าเซชิโร่อะไรประมาณนี้น้องก็เลยใช้ชื่อนั้นแล้วก็แต่งกายให้เป็นผู้ชายเพราะอยากจะให้คนที่เราชอบอะประทับใจ
ตัวละครตัวต่อมาฮะเป็นตัวละครที่มาจากวันพันแมนที่ชื่อปุริปุริไพซเนอร์ฮีโร่ rank S อันดับที่ สิบเจ็ด นั่นเองร่างกายแกเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่มีกล้ามใหญ่ๆเลยกล้ามใหญ่ๆแน่นๆแล้วก็มีพลังที่แบบแข็งแกร่งมากๆแกจะเป็นคนที่ชอบฮีโร่ที่หน้าตาดีๆไม่ใช่แค่ฮีโร่นะวายร้ายที่หน้าตาดีแกก็ชอบเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ผู้ชายที่หน้าตาดีๆเนี่ยผู้ชายที่ดู
เออขอแค่
look good อ่ะแกก็จะชอบไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามและแกเนี่ยจะเป็นฮีโร่คนหนึ่งที่มาแปลกมากเป็นฮีโร่ที่ติดคุก <laughs> พอแกต่อสู้แต่ละทีเนี่ยเสื้อผ้าแกจะหลุดไปหมดเลยแล้วเหตุผลที่แกแบบว่าอยู่ในคุกเนี่ยเพราะว่าแกเนี่ยอยากเข้าไปดูแลผู้ชายเหล่าวายร้ายที่แกเคยชอบอ่ะอ่าตรงสเปคอะไรประมาณนี้แกก็เลยอยากแบบว่าหาเรื่องติดคุกให้ได้เข้าไปอยู่ในคุกเพื่อดูแลผู้ชายเหล่านั้นและแกก็จะออกมาเวลาแบบมีภัยพิบัติ
ชื่อเรื่องว่ามาโดกะมาจิกะมันคือตำนานอนิเมะไม่ตรงปกซึ่งตัวละครนั้นน่ะก็คือตัวละครอาเคมิโฮมุระครับผม <laughs> ตัวละครอาเคมิโฮมุระเนี่ยก็คือเป็นแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นแบบว่าสาวน้อยใส่แว่นสาวน้อยเนิร์ดที่แบบว่าขี้อายแล้วเป็นนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาแล้วคราวนี้เนี่ยแบบว่าก็ทำตัวไม่ถูกจนกระทั่งอ่ะมาเจอกับนักเรียนอีกคนนึงเออซึ่งก็คือมาโดกะมาโดกะเนี่ยก็ทำดีกับเธอมากๆเออจนแบบว่าทำให้เธอแบบรู้สึกดีด้วยแบบชวนไปเป็นสาวน้อยเวทมนต์ไปสู้กับแม่มดกันเถอะอะไรประมาณนี้เออจนกระทั่งเริ่มมีการสูญเสียเกิดขึ้นสูญเสียมาโดกะไปทำให้แบบว่าพลังที่แท้จริงของตัวโฮมุระก็เกิดขึ้นคือพลังในการย้อนเวลาเธอสามารถย้อนเวลาเนี่ยกลับไปเพื่อช่วยเหลือมาโดกะได้ทุกครั้งที่เธอกลับไปช่วยเหลือมาโดกะเนี่ยจะปรับเปลี่ยน character ตัวเองไปเรื่อยๆจากที่แบบว่าเป็นเด็กขี้อายก็แบบมีเริ่มมีความกล้าหาญเริ่มแบบว่าความเฉยชาเย็นชาไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาเห็นการสูญเสียของคนรักของเขาอะเธอมีแบบว่าความหวังดีกับมาโดกะเสมอแล้วรักมาโดกะเลยแหละเออก็เลยคิดว่าถ้าเป็นเพศใดเพศหนึ่งก็คงเป็นแบบว่าเป็นเลสเบี้ยนแล้วก็เป็นแบบว่าโพรุกด้วยนะ
เรื่องนี้เนี่ยมาจากอนิเมะ Boy Love ของจริงเลย เรื่องนี้ก็คือเรื่อง Given นะคะ เรื่องนี้ Given แน่นอนว่าทั้งเรื่องมันก็จะมีแต่ตัวละครที่เป็น แอล จี บี ที เนาะ แต่เราอยากจะยกตัวละครเอกของเรื่องมาละกันนะคะ ก็คือน้องซาโตมาฟูยุนั่นเอง เรื่องราวก็คือจะเป็นเรื่องราวของการตั้งวงดนตรี แล้วตัวของพระเอกเนี่ยก็ดันมาเจอกับตัวนายเอกที่แบบว่าถือกีตาร์อะไรประมาณนี้ แล้วเขาเห็นตัวของนายเอกเราเนี่ยถือไว้อยู่ก็เลยจะชวนคนนี้เข้ามาเป็นสมาชิกในวง เพราะในวงเนี่ยยังขาดมือเบสหรือมือกีตาร์อยู่แล้วก็รวมถึงขาดนักร้องด้วย ปรากฏพอเขาเดินเข้าไปปุ๊บพอเขาถามว่านายสนใจมาร่วมวงกับเราไหมนายเล่นอันนี้ได้ไหมปรากฏว่าตัวนายเอกก็บอกว่านายสอนเราเล่นหน่อยสินายเอกเนี่ยก็ดันมาพูดว่าจริงๆแล้วเบสหรือกีตาร์ที่เขาถืออยู่อ่ะมันเป็นของแฟนเก่าเขานั่นเองแต่แฟนเก่าเขาอ่ะก็คือเสียชีวิตไปแล้วมันทำให้เขาเนี่ยเกิด passion ใหม่ในชีวิตเรื่องนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ใหม่ฉายความสัมพันธ์เดิมของน้องให้เห็น
เป็นตัวละครที่มาจากเรื่องนารูโตะนั่นเองฮะคือโอโรจิมารุนั่นเองหลายคนก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเป็นอาชญากรแห่งโลกนินจาเลยเป็นนินจาอัจฉริยะเป็นถึงถามนินจาในตำนานเลยทีเดียวโอโรจิมารุเนี่ยเป็นตัวละครที่ชอบทดลองชอบเปลี่ยนร่างกงร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางครั้งเนี่ยแกก็จะกลายเป็นผู้ชายบ้างบางครั้งก็จะอยู่ในร่างผู้หญิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้แกเนี่ยมีความหลากหลายทางเพศฮะจนเราได้เห็นอีกทีเนี่ยแกอยู่ใน ภาคโบรุโตะซึ่งในภาคนั้นเนี่ยแกกลายเป็นแม่บ้านแล้วผมเป็นตัวละครที่ไม่รู้ว่าเขาจะสลับไปเพศไหนอะเนาะ
เออ
เออใช่
เออซึ่งบางครั้งเขาก็จะอยู่แบบว่าในร่างผู้ชาย
บ้าง บางครั้งเขาก็เข้า
เดี๋ยวก็ไปในร่างผู้หญิงบ้าง ซึ่งอันนี้มันไม่แน่ชัดว่าตัวของโอโรจิมารุเนี่ยในความคิดจริงๆของเขาเนี่ยเป็นเพศใด แต่ว่าพอไปอยู่ในเพศไหนเนี่ยเขาก็จะแบบดูเหมือนเป็นเพศนั้นได้แบบสมบูรณ์ในระดับ
เออ
เออเป็นตัวละครที่มีความลื่นไหลทางเพศ
หนึ่งเลยเออ ใช่
คือเป็นที่พูดถึงก่อนหน้านี้พอสมควรก็คืออนิเมะเรื่อง Blue Period และตัวละครที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือน้องยูกะครั้งแรกที่เราเห็นตัวละครนี้เนี่ยมันทำให้แบบว่าเราเกิดความสับสนมากเลยเพราะว่าเขาแต่งเอ่อแต่งตัวแบบเป็นนักเรียนหญิงแล้วก็สวยมากด้วยมักจะได้คบกับพวกรุ่นพี่แบบว่าดังๆบ่อยๆแต่ว่าหลังจากที่เขาแบบว่าได้พบเจอกับพระเอกซึ่งพระเอกเนี่ยได้เป็นเพื่อนสมัยเด็กกับคนคนนี้ไปเขาจำได้เออแล้วก็เรียกแทนตัวเป็นบุคคลสรรพนามที่สามว่าหมอนั่นทำให้แบบว่าทุกคนเนี่ยสับสนเฮ้ยหมอนั่นหมายความว่าไงเอ้ยเป็นตกลงเป็นแบบผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรประมาณนี้สรุปก็คือก่อนหน้านี้เขาก็เป็นแบบเด็กผู้ชายแหละเพียงแค่ว่าตอนนี้เขาเริ่มค้นพบตัวเองแล้วเออว่าเขาชอบแบบว่าเพศชายทำให้เขาแบบว่ามีการแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่งหญิงแต่งอะไรแล้วก็แบบว่าออกเดทกับผู้ชายแต่สิ่งที่เออทำให้แบบว่าเกิดความลำบากใจในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเขายังต้องถูกปฏิเสธจากพ่อของเขาด้วยพ่อของเขาเนี่ยเคยบอกว่าจะเป็นแบบว่าคนปกติไม่ได้หรือยังไงอะไรประมาณนั้นนะมองว่าเขาเป็นคนบ้ามองว่าเขาเป็นแบบว่าตัวประหลาดอะไรประมาณนี้เลยซึ่งมันแบบว่าค่อนข้างที่จะบีบหัวใจเลยแบบว่าเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากผู้เป็นพ่อทำให้แบบว่าตัวละครยูกะเนี่ยเป็นหนึ่งในเป็นตัวละคร แอล จี บี ที ที่ค่อนข้างสะท้อนสังคมพอสมควรเลยเขามักจะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมบางทีจากคนในครอบครัวบางทีจากคนรอบตัว
ความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันก็มีอยู่หลายแบบ ซึ่งเราเนี่ยก็ควรที่จะแบบว่ายอมรับหรือว่าเข้าใจเออสนับสนุนเข้าใจคนที่เขามีความแตกต่างหลากหลายเนาะซึ่งเราเนี่ยควรยอมรับในความแตกต่างเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าไปกีดกันหรืออะไรอย่างนี้เนาะมันก็มนุษย์เหมือนกันนะทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันครับผม
เออก็เป็นคนเท่ากันแหละ
ใช่ ก็แค่แบบว่ามีความหลากหลายกว่าเท่านั้นเอง
ก็แบบที่เราเอามาพูดถึงในวันนี้ในคอนเซปต์ของ Pride Month เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบบว่าเรื่องของการแบบขับเคลื่อนเราแค่อยากจะบอกว่าในโลกอนิเมะเออในโลกอนิเมะแบบที่เราดูกันเนี่ยเป็นการ์ตูนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าขับเคลื่อนสังคมเหมือนกันเพราะว่ามันมีการแบบว่าใส่ตัวละครอะไรพวกนี้มันมันไม่จำเป็นที่แบบว่าอ่าในอนิเมะเรื่องนั้นๆเนี่ยเออมันจะต้องเป็นตัวละครที่แบบว่าตรงตามอุดมคติหรือว่าตรงตามแบบว่ากรอบของสังคมเสมอไปเพราะฉะนั้นน่ะก็คือถ้าเบรกกรอบออกมาได้ก็เบรกไปเลยเออแบบว่าโชว์ความเป็นตัวเองออกไปเลยไม่ว่าแบบว่าคุณจะเป็นเพศอะไรเนี่ยอย่าให้ใครมาจำกัดความเพศสภาพของคุณให้คุณเนี่ยบ่งบอกไปเลยว่าคุณคืออะไรถ้าเกิดว่าคุณแบบว่ายังไม่เข้าใจตัวเองไม่เป็นไรเออคุณแค่ต้องยอมรับให้ได้แค่นั้นเองว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เป็นไรเออคุณยังมีเวลาอีกมากเออเพราะหลายครั้งเออเราได้เห็นนะว่าคนที่แบบว่ามาเปิดเผยตัวเองเนี่ยหลังจากที่แบบว่ามีลูกมีเมียมีอะไรเนี่ยเออแบบอายุเยอะแล้วเขาก็มีเยอะแยะทางรายการ
ผ่านมาแล้ว
OTAKU ห้าห้าเออทางช่อง
อ่ะ
Will Films Studio ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่แบบช่วยขับดันเออในแคมเปญ Pride Month นี้ด้วยโอเค <laughs> ทำไมแบบว่า
ค่ะ
ซึ้งโอเค
ใช่ใช่
โอเคครับผมก็ขอขอบคุณสำหรับที่แบบว่ามารับชมในวันนี้จะเรียกว่าเป็น อี พี Special ก็ไม่ได้เออเพราะว่ามันก็ไม่ได้ Special นอกจากมุมกล้อง
มัน เออมันมัน
เออ
special ที่กล้องแล้วก็คอนเทนต์ในวันนี้ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนิดนึงเนาะ
เออ อ่าใช่ก็
ก็อยากให้ทุกคนมองเป็นเรื่องแห่งความบันเทิงอย่าอย่าเพิ่งไปดรามุงดราม่าอะไรกัน
อืม อ่าดูดูแค่พอรู้เออเพราะอย่างที่บอกไปว่าบางตัวละครเราอาจจะไม่คิดว่าเป็นเอ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นอะไรประมาณนั้นพี่ญี่ปุ่นมีอะไรอยากฝากไหมครับ
ใช่
จริงๆก็โอ๊ตกับฟิงก็พูดกันไปเยอะแล้วนะคะว่ารายการของเราเนี่ยก็สนับสนุน
ใช่
แอล จี บี ที แล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งเออ
ความหลากหลายทางเพศ
ใช่นะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้จะพูดมากแต่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนแบบว่า ลองเปิดใจดูอนิเมะที่จากตัวละครที่เรา list ไปก็ได้ ถ้ามีท่านใดนะคะ มีความแบบว่าสนใจในเรื่องตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศก็สามารถไปดูได้ จริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยทุกคนก็อาจจะเคยดูมาแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆตัวละครเนี่ยก็อาจจะเป็น main ของใครหลายๆคนเลย อย่างเช่นโอโรจิมารุอย่างเงี้ยที่มันมาจากเรื่องดังๆเลยนะคะก็อาจ
อืม รู้รู้จักกันดี
ใช่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นตัวโปรดของใครๆหลายๆคนเลย ตัวอนิเมะเนี่ยเขาก็ได้แบบว่า support ด้านนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางทีมงานเราเนี่ยก็ได้คอนเทนต์นี้มา
เออ
ถึงจะเป็นคอนเทนต์ที่ละเอียดอ่อน แต่เราก็จะทำ
เออ
นอกจากจะมีความหลากหลายทางเพศในคอนเทนต์แล้วมีความหลากหลายทางพิธีกรในกล้องเดียวด้วยโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะ
เออ
อ่า
ครับผมสนุกสนานกันมากเลยในวันนี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมพวกเรา OTAKU ห้าห้า ใน week หน้าได้นะครับผม
ทุกวัน
อังคารและพุธเวลา
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกัน
ไป
ทางช่องทาง
YouTube Facebook TikTok Podcast ใช่ไหม
อ่ะ
Instagram
Instagram อ่า
แต่ว่าไลฟ์เนี่ยจะลงทางจะไปทาง
ไลฟ์ลงทาง YouTube
YouTube
YouTube เป็นหลักเนาะ
Facebook เออแต่ถ้า Facebook ค่ะบางทีมันมีปัญหา แล้วก็หลักๆก็อยู่ใน YouTube นะ
เออ หลักๆก็ YouTube แล้วกัน
อ่า
คะก็สามารถติดตามได้แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้อ่า
ทุกวัน
อังคารพูด โอ๊ยมันก็ซ้ำแล้ว มันเยอะแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าแบบอยากให้เราพูดเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็
ตอนนี้ก็ ลากันไปก่อน
โอเคครับ บ๊ายบายนะคร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ับ